เฮ้ยถูกลอตเตอรี่ ตอนนี้เรากำลังเดินทางไปที่วัดคำชะโนดนะครับคิมก็เลยอยากจะพูดถึงวัดคำชะโนดหน่อยว่าเอ๊ะทำไมคิมถึงอยากจะพาเพื่อนๆมาที่นี่นะครับวัดคำชะโนดจริงๆเนี่ยสำหรับสายมูทุกคนเนี่ยรู้จักอยู่แล้วนะครับว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของเขาเนี่ยก็คือพญานาคเขาบอกว่าที่เนี่ยมันเป็นเมืองบาดาลที่พญานาคอยู่ แล้วก็เป็นทางเชื่อมต่อระหว่างเมืองบาดาลกับทางโลกมนุษย์เนี่ยเชื่อมต่อกัน แต่คิมอยากจะพูดถึงก่อนอีกเรื่องนึงก็คือ ชื่อวัดเนี่ยทำไมเขาถึงชื่อวัดคำชะโนดเพราะว่าต้นไม้แถวนี้เนี่ยมันมีแต่ต้นชะโนดแบบเยอะมากต้นไม้พันธุ์เนี้ยมันแปลกตรงที่ว่ามันไม่ค่อยมีที่ไหนปลูกขึ้น แต่มีที่นี่นี่แหละที่มันแบบปลูกขึ้นได้แล้วปลูกแบบเยอะมากนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็เลยเรียกกันว่าเออวัดคำชะโนดนะครับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่นี่เนี่ยก็จะมี สาม จุดนะครับหลักๆในวัดคำชะโนดนี้หนึ่งเลยก็คือพ่อปู่ศรีสุโธแล้วก็แม่ย่าศรีปทุมนะครับเหมือนเป็นผู้ปกป้องดูแลที่เกาะคำชะโนดตรงนี้นะครับผมส่วนอันที่สองนะครับจะมีต้นไม้อีกต้นหนึ่งเก่าแก่มากแล้วก็ศักดิ์สิทธิ์มากคนที่ชอบขอเลขนะครับจะมาที่นี่ แล้วก็ส่วนสุดท้ายนะครับก็คือส่วนของบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ซึ่งบ่อน้ำเนี่ยมีความแปลกตรงที่ว่าบ่อน้ำเนี่ยมันจะมีตาผุดน้ำขึ้นมาบ่อเนี้จะไม่มีวันแห้ง ซึ่งเขามีความเชื่อว่าเฮ้ยบ่อเนี้ยมันมีความศักดิ์สิทธิ์คนเขาก็จะมีสองอย่างนี้ก็คือเอาเหมือนเป็นน้ำมนต์เนาะกับอีกแบบหนึ่งก็คือส่งน้ำรูปปั้นพญานาคนะครับเพื่อให้มีความเป็นสิริมงคลกับตัวเอง วัดคำชะโนดมันเป็นวัดชื่อดังของอุดรธานีอยู่แล้วคิมก็เลยคิดว่าเออถ้าเรามาถึงอุดรธานีเราก็ควรที่จะแวะไปสักการะบูชา เพื่อที่จะให้เราเสริมมงคลในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้นะครับผมงั้นเราเดินทางไปกันเลยครับไปถ่ายบรรยากาศที่นู่นให้อีกทีนึงนะครับว่าเป็นยังไงบ้างนะครับยังไงติดตามกันนะครับ อีกเหตุผลหนึ่งนะครับที่คิมพาเพื่อนๆไปที่คำชะโนดเนี่ยมันเป็นเรื่องความเชื่อส่วนบุคคลนะครับซึ่งตัวคิมเองเนี่ยก็เชื่อเกี่ยวกับเรื่องของพญานาคอยู่เหมือนกันนะครับต้องบอกว่ามาม่าคิมเนี่ยเขาก็นับถือพญานาคเหมือนกันเขาก็จะ คอยไปไหว้แล้วก็ไปเอาของต่างๆเนี่ยเพื่อมาให้คิมมาดูแลปกป้องคิมตอนแรกเนี่ยคิมก็ไม่ค่อยเชื่อมากนะครับแต่ว่าหลังจากเหตุการณ์หนึ่งเนี่ยคือทำให้คิมแบบเออมันอาจจะมีจริงก็ได้นะครับก็คือวันนั้นวันหนึ่งครับผมก็ไปกับเพื่อนเนี่ยครับไปเที่ยวเล่นกับเพื่อนแล้วก็เพื่อนก็บอกว่าวันนี้จะพาไปดูดวงกันเปิดไพ่ดูดวงเราก็ไม่ได้ติดอะไรเราก็อยากลองดูเฉยๆวันนั้นเราก็ไปเปิดไพ่ดูดวงไปเรื่อยๆจนถึงคิวเราแล้วหมอดูก็ให้เราเปิดไพ่ปึ๊บเปิดไพ่เปิดไพ่เปิดไพ่เพื่อนๆเชื่อไหมว่าไพ่ที่แบบเปิดมาทุกใบอ่ะมันเป็นรูปพญานาคหมดเลยมันเป็นเรื่องที่เฮ้ยคิมก็แบบเฮ้ย แปลกๆอะไรเงี้ยแล้วหมอดูเขาก็เลยทักบอกว่าเออน้องมีอะไรที่นับถือหรือเปล่าหรือว่ามีอะไรที่แบบว่าพิเศษหรือเปล่าของน้องอะไรเงี้ยเพราะว่าเขาว่ามันแปลกๆตัวเขาเองเป็นหมอดูก็จริงแต่ว่าเขาเหมือนมีญาณเขาบอกเขารู้สึกแปลกๆกับผมอะไรเงี้ยผมก็เลยบอกว่าเออมีแม่ที่คอยนับถือพญานาคแล้วก็จะให้ของต่างๆเนี่ยมาติดตัวไว้เพื่อที่แบบคอยปกป้องดูแลซึ่งพอวันนั้นอ่ะหมอดูเขาก็จะบอกเลยบอกว่าเฮ้ยอย่างนั้นน่ะต้องต้องแจ้งก่อนที่จะดูหมอเพราะว่าของแบบเนี้ยเขาดูแลเราอยู่ซึ่งถ้าจะให้หมอดูดูเนี่ยต้องขออนุญาตก่อนถึงจะสามารถที่จะเปิดดูดวงได้ซึ่งหลังจากวันนั้นน่ะคิมก็เลยเชื่อว่าเฮ้ยการที่แม่คิมเนี่ยไปนับถือบูชาพญานาคแล้วก็ให้ของติดตัวคิมมาเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์อะไรเงี้ยเขาคอยดูแลคิมอยู่แต่ถามว่าคิมจะเชื่อ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไหมคิมก็เชื่อส่วนหนึ่งนะแล้วก็อีกส่วนหนึ่งมันก็เป็นเรื่องที่อาจจะไม่ได้เชื่อ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะแต่ก็มีบางส่วนที่แบบเริ่มเชื่อขึ้นเชื่อขึ้นแม่ก็เคยบอกว่าถ้าสะดวกก็มาไหว้ที่วัดคำชะโนดดูเพราะว่าที่นี่เนี่ยเขาก็ดังเรื่องพญานาคอยู่แล้วอะไรเงี้ยครั้งนี้ก็เป็นอีกโอกาสหนึ่งดีๆนะครับที่คิมมาที่อุดรเนี่ยแล้วก็ได้มาไหว้วัดคำชะโนดเพื่อที่แบบสักการะบูชาเสริมความเป็นสิริมงคลที่วัดคำชะโนดนี้ครับ
ถ้าจะว่าอีกที่หนึ่งจะเป็นขุมทรัพย์ต้นมะเดื่อค่ะ
ต้นมะเดื่อใช่ไหมที่เขาขูดเลขกันใช่ไหม
จ้า
ต้นมะเดื่อต้นมะเดื่อใช่ใช่
จ้า
อันนี้ก็จะเป็นบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์นะครับ จะเป็นบ่อน้ำผุดที่มันไม่เคยแห้ง คือจะมีน้ำตลอดเวลานะครับ น้ำเนี่ยจะอยู่ตรงนู้นที่ให้คนมาสักการะบูชานะครับ แต่ว่าตอนนี้ก็คือเขาปิดไม่ให้มีน้ำนะ น่าจะเพื่อความสะอาดอะไรอย่างเงี้ยครับ แต่ว่าส่วนใหญ่ก็จะมาตั้งเหรียญกันนะครับ เพื่อที่จะทำให้ดวงเรามันดีหรือเปล่าการตั้งเหรียญ ตอนนี้ก็คือห้ามส่งน้ำพญานาคนะครับ สำหรับเพื่อนๆสายมูนะครับที่ชอบ Mutelu ต่างๆนะครับผมว่าอันนี้มันเป็นความเชื่อส่วนบุคคลเนาะสิ่งหนึ่งที่มันจะช่วยนะเวลาเรามาทำแบบนี้คือเรื่องของจิตใจนะผมว่าจิตใจคนเรามันเป็นสิ่งที่สำคัญเวลาที่เราจะทำอะไรเรามีความมุ่งมั่นเรามีความมั่นใจที่จะทำการที่เราทำอะไรไม่สุดบางทีมันเป็นเพราะว่าเราขาดความมั่นใจการที่เรามาไหว้มาสักการะบูชาไม่จำเป็นต้องที่นี่เนาะบางทีมันเหมือนกับว่ามันช่วยส่งเสริมเรื่องจิตใจเราให้เราแบบพร้อมที่จะสู้มันพร้อมที่จะลุยกับมันคิมก็อยากจะพูดอีกเรื่องนึงก็คือเรื่องของวัดแต่ละที่นะครับจริงๆแล้วเดี๋ยวนี้มันมีทั้งวัดใหญ่มากๆแล้วก็วัดเล็กๆทั่วๆไปใกล้ๆบ้านเพื่อนๆถ้าที่ไหนที่เราไปแล้วมันรู้สึกสบายใจคิดว่ามันโอเคแล้วไม่จำเป็นต้องมาวัดใหญ่ผมว่าทุกที่ศักดิ์สิทธิ์แต่สุดท้ายสิ่งที่สำคัญนะมันอยู่ที่ตัวคุณเองทำดีหรือเปล่าคุณคิดดีหรือเปล่าถ้าคุณคิดดีทำดีผลตอบรับมาคิมก็ยังเชื่อมั่นว่าสิ่งที่คุณได้รับเนี่ยมันก็จะเป็นสิ่งดีๆที่กลับมาสู่ตัวเรามันไม่มีหรอกครับว่าเรามาทำบุญวัดใหญ่ๆวัดนู้นวัดนี้ที่ดังมากแต่เรายังเป็นคนแบบไม่ดีทำไม่ดีคิดไม่ดีสิ่งนี้มันย้อนแย้งกันมันเป็นไม่ได้การมาไหว้พระกับการทำตัวที่ไม่ดีมันจะกลายเป็นคนดีอย่างนี้มันเป็นไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอยู่ที่ตัวเพื่อนๆทุกคนนะครับไม่ต้องคาดหวังว่าผลลัพธ์มันจะเป็นไงแต่ว่าขอให้ทำดีไว้ก่อนนะครับผม โอเคครับ ตอนนี้คิมก็กำลังเดินทางไปที่จังหวัดนครพนมนะครับ ซึ่งเป็นเส้นทางที่คิมจะใช้ในการรีวิวยาง Goodyear Assurance Comforttred เส้นทางจากคำชะโนดนะครับไปนครพนมเนี่ยมันก็จะเป็นเส้นทางแบบชนบทหน่อยนะครับ เป็นเส้นทางสวนกัน แล้วก็มีทั้งทางเรียบที่ทำถนนดี แล้วก็ทางขรุขระนะครับผมมีทางตรงบ้างเข้าโค้งบ้างนะครับ เพื่อที่จะได้รีวิวคุณภาพของยางเป็นยังไงบ้างนะครับ อย่างที่ผมบอกไปว่าในการใช้งานจริงๆแบบ normal use นะครับ ไม่ได้แบบว่าโอ้โหต้องไปลง track อะไรอย่างนี้ไม่ไม่ขนาดนั้นนะครับเพราะว่าปกติแล้วยางพวกนี้ก็ใช้งานทั่วไปนะจุดหมายปลายทางของเราที่ไปนครพนมเนี่ยเหมือนที่คิมอยากไปเพราะว่าหนึ่งด้วยเส้นทางด้วยสองด้วยบรรยากาศที่นครพนมด้วยที่อยากจะให้เพื่อนๆเนี่ยที่ขับรถไปเที่ยวแบบในเชิงครอบครัวไปกัน เพราะว่านครพนมเป็นเมืองสบายๆนะอยู่ติดริมโขงเนาะมี art street นะครับร้านอาหารอร่อยๆแล้วก็มีที่สักการะบูชานะครับที่ที่คิมจะไปเนี่ยก็คือที่ Wat Phrathat Phanom นะครับที่เนี่ยผมว่าถ้าใครมานครพนมเนี่ยต้องมาสักการะบูชานะครับหลังจากที่ไปที่ Wat Phrathat Phanom เสร็จเนี่ยเราก็จะไปกินข้าวกันที่อยู่ที่ริมโขงนะครับผมชื่อว่าร้านเป็๋นปลาเป็นนะครับซึ่งร้านนี้เนี่ยคิมอยากจะแนะนำเพื่อนๆไปเพราะว่ามันเป็นร้านที่ค่อนข้างสะดวกเพื่อนๆที่จะมาเป็นครอบครัวออกทริปมาเนี่ยมาจังหวัดนครพนมก็สะดวกอาหารสะอาดแล้วก็อร่อยนะครับผมก็เลยอยากจะพาเพื่อนๆเนี่ยไปรู้จักกับร้านนี้นะครับแล้วก็มีโอกาสจะได้มาลองกินดูนะครับแล้วไงเดี๋ยวถึงวัดพระธาตุพนมนะครับแล้วเดี๋ยวถ่ายรูปบรรยากาศแล้วก็ไหว้พระนะครับเสริมสิริมงคลกันต่อนะครับผม ก็ตอนนี้นะครับเราเดินทางจากอุดรธานีนะครับตอนนี้อยู่ที่จังหวัดนครพนมแล้วนะครับแล้วก็ด้านหลังคิมนะครับก็คือพระธาตุพนมนะครับอยู่ที่จังหวัดนครพนมอำเภอธาตุพนมนะครับก็เป็นที่ที่หนึ่งที่เป็นที่สำคัญนะครับของจังหวัดนครพนมเพราะว่าพระธาตุที่นี่เนี่ยมีพระบรมสารีริกธาตุในทรวงอกของพระพุทธเจ้าสถิตอยู่ที่นี่นะครับผมเป็นที่ที่น่ามาสักการะบูชานะครับเพื่อเสริมสิริมงคลให้กับตัวเองนะครับแล้วก็มีประวัติมานะครับว่าใครเนี่ยที่สามารถมาไหว้มาสักการะบูชาที่พระธาตุพนมเนี่ยถึงเจ็ดครั้งเนี่ยก็คือจะช่วยเสริมบารมีนะครับแล้วก็เป็นที่นับหน้าถือตานะครับกับผู้คนมากนะครับซึ่งคิมคิดว่าที่เนี่ยด้วยบรรยากาศด้วยทุกๆอย่างพระธาตุที่คือสวยมากจริงๆก็อยากให้เพื่อนๆเนี่ยที่ขับผ่านมาทางนครพนมเนี่ยเข้ามาสักการะบูชาที่นี่ครับผม อีกสิ่งหนึ่งที่คิมอยากจะแนะนำนะครับ เมื่อมาถึงวัดพระธาตุพนมแล้วเนี่ยเราควรที่จะเดินสามรอบนะครับ ให้นึกถึงเดินเวียนเทียนนะครับ ก็คือพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์นะครับ ก็คืออีกสิ่งหนึ่งที่เราต้องทำนะครับผม
I've traveled this big
วันนี้เราก็จบทริปแล้วนะครับผมกับการเดินทางจากอุดรธานีมาถึงนครพนมนะครับผมก็เส้นทางที่วันนี้เรารีวิวยาง Goodyear Assurance Comfort Test ก็เป็นในรูปแบบที่เราเข้าเส้นทางชนบทนะครับก็เป็นถนนสองเลนนะครับถือเป็นถนนลาดก็จริงแต่ก็เป็นเส้นทางขรุขระนะครับเป็นหลุมเป็นบ่อบ้าง เป็นส่วนหนึ่งนะครับที่คิมอยากจะรีวิวการใช้งานจริงๆของยาง Goodyear Assurance Comfort Test พอใช้งานแบบนี้จะเป็นยังไงบ้าง วันนี้เราวิ่งเส้นทางมาทั้งหมดเนี่ยประมาณ สามร้อย กว่ากิโลเมตรนะครับผมแล้วก็มาจบกันที่ร้านนี้นะครับชื่อเป็๋นปลาเป็นนะครับผมคือเป็๋นเนี่ยก็คือเป็นชื่อของเจ้าของร้านนะครับแล้วก็ปลาเป็นนะครับก็คือร้านนี้เนี่ยส่วนใหญ่กับข้าวเนี่ยที่เขาเน้นๆก็คือเป็นปลาน้ำจืดนะครับเมนูที่ผมสั่งมาวันนี้ก็คือ ห้า เมนูเนาะมีเมนูที่ต้องลองแล้วก็มีเมนูแบบ basic ที่ทุกบ้านกินกันอยู่แล้วนะครับผมอย่างแรกเลยเนี่ยที่ผมว่าต้องลองเนาะแล้วก็หากินค่อนข้างยากเนี่ยก็คือแกงเห็ดเผาะปลาคังนะครับเห็ดเผาะเนี่ยจริงๆมันหายากอยู่แล้วเนาะพอมาถึงที่นครพนมมันน่าต้องสั่งนะครับแล้วอันนี้ครับก็คือแกงไข่มดแดงปลาเผาะนะครับถ้าเพื่อนๆเนี่ยไม่รู้ว่าจากว่าปลาเผาะเป็นยังไงเนี่ยเดี๋ยวผมจะมาอธิบายนะครับว่าเนื้อรสชาติสัมผัสของมันเป็นยังไงนะครับผมอันนี้ทุกคนรู้จักอยู่แล้วก็คือปลาเนื้ออ่อนทอดกระเทียมแต่ว่าปลาเนื้ออ่อนทอดกระเทียมของที่นี่เนี่ยมันไม่ใช่เป็นปลาตัวใหญ่ๆนะที่แบบค่อยมาเลาะแต่ว่านี่เป็นปลาตัวเล็กๆผมว่ากินได้ทั้งตัวนะแล้วก็นี่นะครับเป็นผักหวานผัดน้ำมันหอยทั่วไปเลยนะครับผมว่าทุกคนกินได้ signature อีกอันหนึ่งก็คือไก่ทอดตะไคร้นะครับผมผมว่าน่ากินคือตะไคร้ทอดธรรมดาโดยปกติเนี่ยเขาจะใส่มาน้อยๆนะเพื่อให้มันหอมเฉยๆแต่ว่าอันนี้คือเขาทำตะไคร้ทอดออกมาเป็นฝอยๆเนี่ยจริงๆเอามากินเปล่าๆเนี่ยก็น่าจะอร่อยเดี๋ยวผมขออนุญาตลองชิมเลยนะครับตั้งแต่แกงเห็ดเผาะปลาคังปลาคังจริงๆอ่ะเราอ่ะหาได้อยู่แล้วที่กรุงเทพอะไรเงี้ยแต่ว่าเห็ดเผาะเนี่ยมันเป็นอะไรที่อาจจะหายากขึ้นนิดนึงเนาะ ปลาคังเนี่ยจุดเด่นของมันก็คือมันจะมีแบบเนื้อแน่นแต่ว่าหนังของมันเนี่ยมันจะมีมันนี่ หนังของมันจะมีมันอยู่ มันทำให้มันมีแบบ texture กินแล้วแบบดึงๆแล้วกินคู่กับเห็ดเผาะแบบกรอบๆเนาะผมว่าน่าจะอร่อย ปลาคังที่นี่หวานมากเขาน่าจะใส่ผมไม่แน่ใจเรียกใบอะไรนะกลิ่นแบบเปรี้ยวๆนิดนึงส้มๆนิดนึงทำให้ตัวนี้มันดับกลิ่นคาวแล้วก็กลมกล่อมมากแล้วตัวเห็ดเผาะคือแบบกินแล้วแบบกรึบๆเลยอันนี้อร่อยเลยส่วนอันนี้คือปลาเผาะกับไข่มดแดง ผมว่าอาจจะต้มน้ำคล้ายๆกันแต่ว่าด้วย texture เนื้อปลาเองอะไรเงี้ยกับไข่มดแดงที่เพิ่มเข้ามาก็น่าจะเป็น texture ที่น่าสนใจ ตัวน้ำมันเหมือนกันนะ แต่ว่าเนื้อปลามันต่างกันปลาทั้งสองอย่างนะปลาคังกับปลาเผาะหนังมันจะมันๆอยู่แล้วแต่เนื้อเนี่ยจะไม่เหมือนกันถ้าเพื่อนๆที่ชอบทานเนื้อแน่นๆนะปลาคังคือคำตอบแต่ว่าถ้าเพื่อนๆที่ชอบเนื้อปลาที่มันมีไขมันแทรกอยู่นิ่มๆหน่อยปลาเผาะก็คือแบบใช่เลยแล้วยิ่งกินควบคู่กับมดแดงเนี่ยก็ยิ่งอร่อยนะถ้าเพื่อนๆไม่เคยกินเนี่ยอยากให้ลองนะเพราะปกติอะเมนูประมาณนี้ที่กรุงเทพจะมีน้อยเนาะถ้ามาถึงนครพนมต้องลองส่วนต่อมานี่ปลาเนื้ออ่อนทอดกระเทียมผมว่าเนี้ยกินได้ทั้งตัว จิ้มกับน้ำจิ้มซีฟู้ด ต้องกินคู่กับกระเทียมนะผมว่า กรอบอร่อยกินกับข้าวร้อนๆนี่คือแบบเด็ดแล้วก็อันนี้ อันนี้คือผักหวานเนาะผักหวานผัดน้ำมันหอยผมว่าปกตินะทั่วไปนะแต่เรามาลองดูว่าจริงๆแล้วมันรสชาติอร่อยไหม ผักหวานผัดน้ำมันหอยก็โอเคเลยไก่ทอดตะไคร้นะครับเอาสุดท้ายผมขอกินตะไคร้ก่อนนะ อย่างที่ผมบอกเลยก็คือตะไคร้ที่นี่คือกรอบมากแล้วคือมันกินเป็นของทานเล่นได้เลยอ่ะปีกไก่ทอดอย่างเงี้ยเบสิกที่ทุกคนกินอยู่แล้ว ดีเพราะว่าเขาทอดใหม่นะเขาไม่ใช่แบบว่าทำเสร็จแล้วไปทอดอีกรอบหนึ่งข้างในเนื้อแบบนิ่มๆแล้วก็แป้งก็กรอบ ที่คิมชิมมาทั้งห้าเมนูเนี้ยสำหรับตัวคิมเองนะถูกปากโดยเฉพาะตัวแกงเห็ดเผาะต้มปลาคังผมชอบนี้มากที่สุดแล้วก็อันนี้ปลาเนื้ออ่อนทอดกระเทียมกินคู่กับกระเทียมทอดเนี่ยอร่อย
On the steps you take to ponder, from the path do not far wander, for the narrow roads.
วันนี้คิมขอจบทริปวันนี้ที่ร้านอาหารเป็นปลาเป็นนะครับขอกินแล้วก็ไปพักผ่อนหน่อยนะครับเพราะว่าขับรถมาไกลอยู่สมควรนะครับผมแวะหลายที่เลยแล้วก็พรุ่งนี้เราจะเดินทางไปที่สุรินทร์นะครับผมไปที่ เอส เจ ดวงใจฟาร์มนะครับเป็นฟาร์มวัววากิวจะไปพูดคุยเกี่ยวกับการทำฟาร์มวัววากิวเนี่ยทำยังไงแล้วก็ช่วงเย็นเดี๋ยวคิมเนี่ยจะเอาเนื้อวัวทำอาหารต่างๆโดยคิมเนี่ยก็จะไปทำที่บ้านเพื่อนของคิมนะครับผมยังไงพรุ่งนี้มาติดตามทริปกันต่อนะครับว่าจะสนุกแค่ไหนนะครับ
All are bound to perish. Death is the wage of sin. So turn away from gossip, deceitfulness.
วันนี้ก็เป็นวันที่สามแล้วนะครับสำหรับทริปการเดินทางของการ Review ยาง Goodyear Assurance Comforttred นะครับ ตอนนี้คิมก็ยังอยู่ที่จังหวัดนครพนมนะครับผมตื่นเช้ามาบรรยากาศดีมากสบายมากเลย นครพนมนี่คือคิม happy มาก อุณหภูมิตอนเช้านี้ประมาณแบบ ยี่สิบ องศาได้ เราก็เลยอยากกินอะไรแบบร้อนๆ ที่เป็นแบบประจำถิ่นจังหวัดนครพนม แล้วก็มาเจอร้านนี้ครับ Great Breakfast and โจ๊กข้าวกล้องนะครับ คือต้องบอกว่าเขาใช้วัตถุดิบคัดสรรมาอย่างดี homemade ทั้งหมดเลย ที่นี่ก็เป็นโจ๊กข้าวกล้อง หรือว่าจะเป็นนี่ขนมปังทูน่าที่นี่เนี่ยไส้ทูน่าเนี่ยเขาก็ทำเองแล้วแบบมีเอกลักษณ์เฉพาะ แล้วก็นี่ครับอีกไฮไลท์หนึ่งก็คือข้าวจี่ครับข้าวจี่ทรงเครื่องของเขาเนี่ยธรรมดาปกติเราจะกินข้าวจี่เหมือนกับข้าวเหนียวโรยเกลือแล้วก็ชุบไข่ใช่ไหมครับแต่ที่นี่ข้าวจี่ก็คือจะเป็นเหมือนกับอารมณ์ขนมปังแล้วก็ส่งเครื่องหมูสับอะไรอย่างเงี้ยนะครับอีกอย่างหนึ่งที่เห็นแล้วแบบอยากกินจริงๆก็คือปอเปี๊ยะไม่เหมือนทั่วไปที่ที่เราเคยเห็นกันคือแบบไส้ปอเปี๊ยะแล้วมาราดอะไรเงี้ยอันนี้ผิดกันไปเลย แต่ว่าสิ่งที่ดีมากๆของร้านนี้ก็คือที่เนี่ยเขาจะมีน้ำร้อนใบเตยให้คิดดูดิวันนี้นครพนมบรรยากาศแบบ ยี่สิบ องศาแล้วกินน้ำอุ่นๆกินหอมๆใบเตยคือมันทำให้แบบร่างกายคุณอบอุ่นสบายเลยนี่เดี๋ยวผมขอมาลองที่จานแรกก่อนเลยนะครับก็คือเป็นโจ๊กข้าวกล้องนะครับ โดยปกติธรรมดาบางคนจะกินแยกกับไข่ใช่ไหมแต่ผมเป็นคนที่ชอบแบบผสมรวมกันไปเลย คือด้วยไข่อะมันจะมีกลิ่นเอกลักษณ์ของมันอยู่แล้วอะแล้วผมว่าการที่ผมกินโจ๊กกับไข่แบบนี้คนผสมเข้ากันแล้วมันแบบมีกลิ่นหอมๆหวานๆของไข่มันช่วยทำให้มันอร่อยขึ้นนะในส่วนตัวผมนะแต่ว่าถ้าเพื่อนๆจะกินแบบไข่เปล่าๆอย่างเดียวก็อร่อยถ้าเพื่อนๆกินแบบผมนะช่วยคอมเมนต์มาที่ด้านล่างเลยนะว่าเฮ้ยเรากินแบบเดียวกันโจ๊กก็จะเป็นโจ๊กหมูนะครับกินง่ายๆนะ ตัวเนื้อโจ๊กก็คือแบบเนียนเลยนะครับ แล้วก็อีกไฮไลท์หนึ่งที่ผมอยากกินเนี่ย นี่ แซนด์วิชทูน่าพอเขาทำเป็น homemade แล้วผมก็เลยอยากจะลองกินดูว่ารสชาติมันอร่อยแค่ไหนแล้วก็กินกับขนมปังฝรั่งเศสมันจะกรอบแต่ข้างในเนื้อมันจะนุ่ม คือขนมปังทูน่าเขาเนี่ยถ้าทั่วๆไปอ่ะคุณจะกินได้แต่รสชาติแต่มายองเนสใช่ไหมแต่ที่เนี่ยเขาเหมือนปรุงมาแล้วก็คือมีทูน่ามีมายองเนสมีมะนาวนะแล้วกินคู่กับมะเขือเทศอ่ะมันทำให้มันแบบ fresh อยากให้ลองจริงๆนะอร่อยมาก อันนี้เป็นข้าวจี่นะครับก็เขาก็ใช้ขนมปังฝรั่งเศสเหมือนกันนี่แหละครับ ขนมปังก็ว่าดีใช่ไหมกรอบนอกนุ่มในนะโดยเป็นเอกลักษณ์ของขนมปังฝรั่งเศสอยู่แล้วแต่ว่าไส้ข้างในเขาอะคืออร่อยหมูสับหมูยอกุนเชียงมันหวานหวานเค็มๆอะกินแล้วมันแบบพอดีอันนี้อยากให้ลองจริงๆ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่อยากจะลองชิมให้เพื่อนๆดูนะครับก็คือตัวนี้ นี่ ปอเปี๊ยะสด ดูเขาแบบเป็น homemade จริงๆอ่ะ ถ้าที่ผมเคยกินเนี่ยคือตัวน้ำซอสของกาล่าปอเปี๊ยะมันจะแบบหวานเชื่อมใช่ไหมแต่ที่เนี่ยออกหวานอมเปรี้ยวหน่อยๆแบบมะขามหน่อยๆทำให้กินแล้วแบบมีรสชาติที่ไม่เหมือนเดิมครับคืออร่อยมาก ที่คิมกินนะสี่อย่างนะมีโจ๊กมีขนมปังทูน่ามีข้าวจี่ทรงเครื่องนะครับแล้วก็ปอเปี๊ยะเนี่ยคือทั้งสี่อย่างดีหมดแล้วก็จริงๆมันก็จะมีพวกขนมปังกระเทียมนะครับตัวเนยกระเทียมเขาก็ทำเองแห้งๆแต่ว่ากลิ่นหอมมาก ดูเหมือนไม่มีอะไรนะแต่กลิ่นหอมมากจริงๆไข่กระทะก็ดูโอเคเพราะว่าไส้ของไข่กระทะก็จริงๆก็เหมือนกับข้าวจี่เนี่ยแหละครับแล้วก็มีข้าวต้มหมูมีผัดซีอิ๊วจริงๆที่ร้านเนี่ยคือมีกับข้าวเยอะมากนะครับอันนี้คือแค่ส่วนหนึ่งที่คิมเนี่ยสั่งมากินกันนะครับผมรับรองครับว่าเพื่อนๆที่มานครพนมเนี่ยจะไม่ผิดหวังแน่นอนกับอาหารมื้อเช้ามื้อนี้แล้วก็คุณพ่อคุณแม่คุณปู่คุณย่าหรือว่าจะเป็นคุณลูกเนี่ยผมเชื่อว่ามาร้านนี้กินได้ทุกเมนูจริงๆอร่อยจริงๆนะครับ ผมขอตัวไปกินก่อนนะครับ ตอนนี้ก็ถึงวันที่สามนะครับสำหรับการเดินทางของเรานะครับกับการ test ยาง Goodyear Assurance Comforttred ตอนนี้คิมก็อยู่ที่จังหวัดนครพนมนะครับด้านหลังคิมเนี่ยก็เป็นเพื่อนบ้านเรานะครับประเทศลาวต้องบอกเลยว่าคิมมานครพนมรอบนี้คือด้วยบรรยากาศด้วยสภาพเมืองที่มันเปลี่ยนไปคือคิมประทับใจมากคือคิมชอบมากๆเลยนะครับสำหรับเพื่อนๆที่เคยไปเชียงคานเนี่ยผมว่าที่นครพนมอ่ะก็เป็น feel บรรยากาศคล้ายๆกันเพราะว่าที่เนี่ยมันมีที่กินที่เที่ยวร้านอาหารเยอะโรงแรมก็เยอะเพราะฉะนั้นที่เนี่ยคือแบบสะดวกมากแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่สำคัญเลยของนครพนมก็คือทุกร้านทุกบ้านเป็นมิตรมากนะแล้วก็ไปที่ไหนก็คือแบบพูดจาชวนคุยให้ความรู้สึกเหมือนกับว่านครพนมเป็นเมืองที่เหมือนอยู่บ้านนะน่ามาเที่ยวมากๆเลยแล้วผมก็อยากจะพาครอบครัวมาเที่ยวที่นี่ซ้ำอีกรอบหนึ่งเหมือนกันนะครับต่อไปนะครับเราก็จะเดินทางไปที่สุรินทร์นะครับผมที่ที่แรกที่เราจะไปก็คือที่ เอส เจ ดวงใจฟาร์มนะครับเป็นฟาร์มวัววากิวนะครับไปพูดคุยกับเจ้าของฟาร์มโดยตรงเลยนะครับยังไงติดตามกันนะครับ